สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยว ชมหมู่บ้านชาวประมง ชายหาดบ้านทอนกันครับ หลังจากที่ไม่ได้มาที่นี่นานนับหลายปี ปรากฏว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมาก ทีเดียว มีการก่อสร้างบ้านเรือนขึ้นมาใหม่ๆ มีร้านค้า สองฟากถนน ดู แน่นขนาดไปหมด จากเดิม มีบ้านไม้เก่าๆ แต่ปัจจุบันนี้ เป็นบ้าน ปูนกัน เกือบทั้งหมด แล้วก็เปิดเป็นร้านค้า ตลอดแนว เดิมทีเป็นที่ อยู่อาศัย ของ ผู้ประกอบอาชีพการประมง การทำ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจาก การประมง ถนนเส้นนี้จะตรงไปยังชายหาดเลยครับ ข้างหน้านั้นเป็นชายหาด มองเห็นน้ำทะเล สีครามท้องฟ้าสดใส เราจะลองเลี้ยวขวาไปดู จากสภาพเดิมที่เคยเป็นหมู่บ้านประมง เดิมบริเวณ ฝั่งทางซ้ายมือ จะเป็นชายหาด เป็นที่จอดเรือกอและจำนวนมาก มีลานตากปลาเค็ม มีลาน วางโอ่ง สำหรับทำน้ำบูดู ตลอดแนว น้ำบูดูบ้านทอนได้ชื่อว่าเป็นน้ำบูดู ชั้นดีมีรสชาติอร่อย เป็นที่นิยมกันมาก แต่ปัจจุบันนี้ ไม่มีเหลือเลยครับ มีการสร้างตัวอาคาร ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็น ประเภทร้านอาหาร หรือรีสอร์ทกันเสีย เป็นส่วนใหญ่ ตลอดทั้งแนว ชายหาดเลยครับ แปลกหูแปลกตาไปมาก ความสงบ ง่าย แบบชีวิตชาวประมง หมู่บ้านชาวประมงหายไปสิ้นเลยครับ จากเดิมที่เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเงียบสงบ น่าอยู่ ปัจจุบันนี้กลายเป็นชุมชน หนาแน่น มีการก่อสร้าง เกิดขึ้นมากมาย จนจำสภาพเดิมแทบไม่ได้ครับ บริเวณ ชายหาดที่เคยมีเรือกอและ ของชาวประมงจอดเรียงกันเป็นแถว ปัจจุบันไม่เห็นเลยครับ ความเจริญทางวัตถุเข้ามา ความเงียบสงบ ความร่มรื่น ดั้งเดิมหายไปสิ้น ตลอดทางที่ผ่านมา เห็นมีผู้คนจากน่าจะเป็นจากต่างถิ่น เข้ามาเที่ยว เข้ามา ใช้บริการร้านอาหาร ที่ เปิดใหม่ๆกัน สภาพ บ้านหมู่บ้านชาวประมงดั้งเดิม หมู่บ้านชาวประมงตามธรรมชาติ หมู่บ้านประมงดั้งเดิม หายไปสิ้น มองหาบ้าน คนคุ้นเคยเก่าๆ ไม่มีจำไม่ได้หมดเลย เข้าใจว่า รื้อกันไปหมด เพื่อ สร้างอาคารใหม่ๆกัน นี่ความจริง ชายหาดตรงนี้ เป็นชายหาดที่ยาว ตลอดแนว เป็นบริเวณกว้าง แต่ปัจจุบันแน่นขนาดไปด้วยอาคารต่างๆ ผมพยายามมองหาเรือกอและ ที่เคยจอดอยู่ ตรงชายหาด ไม่เห็นสักลำเลยครับ นี่ก็คงจะเป็นร้านอาหาร นี่มีรถรามา คงจะมา เอ่อกินอาหารกันที่ร้านที่นี่ เนี่ย กลายเป็นว่าที่ชายหาดที่เคยสวยงาม กลายเป็นรกรุงรัง น่าเสียดายครับ ที่เข้ามาตอนแรกนึกว่า ตั้งใจว่าจะ ลงไปเดินชมบริเวณชายหาด สักหน่อยแต่มาเห็นสภาพอย่างนี้ ไม่ดีกว่า ตัดสินใจขับรถ กลับเลยครับ เข้ามาเพื่อจะรำลึกความหลังที่เคย มาเที่ยว คลุกคลีอยู่กับชาวประมง อาศัยเรือกอและของชาวประมงออกไปตกปลา ปัจจุบันนี้ไม่มีพระ ไม่มีสภาพ ดังที่เคยเป็นมา เจอบ้านหลายหลังที่เคยมาแวะ เคยมาเยี่ยมเยียน ถูกรื้อไปสิ้น ตรงนี้เดิมทีเป็นศาลาที่ ชุมนุมของชาวประมงแต่บัดนี้รื้อไปแล้วสร้างใหม่แต่ไม่มีใครไป ใช้สอยเลยครับ นี่เรากำลังย้อน เพื่อจะกลับบ้าน บริเวณนี้ เคย มาเยี่ยม พรรคพวกที่เป็นคนคุ้นเคยแต่มาปัจจุบันนี้ดูสภาพแล้วนึกไม่ออกว่าเป็นหลังไหน ก็เลยไม่แวะ พอดูมันพลุกพล่านจะจอดรถจอดรา ไม่สะดวก เลี้ยวซ้ายกลับเข้าเมือง ก็ เอามาฝาก เพื่อนๆ ที่อยากมาเที่ยวชม ด้านซ้ายนี่คือโรงเรียนบ้านทอน ปัจจุบันมีการ ตั้งเพิง ริมถนน ดูรกรุงรังไปหมดเลยครับ วันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ